ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องๆพี่ก็จะมารีวิว patch ใหม่หรือว่าอัปเดตครั้งใหญ่นั่นเองนะครับน้องๆก็คือครั้งนี้นะครับจะพิเศษกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าครั้งนี้นะครับแจกของฟรีเยอะมากนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีนะครับวันนี้ต้องดูคลิปพี่นะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับถ้าไม่กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็คือแบบว่าจะไม่มีสิทธิ์ลุ้นเพชรนะครับเนาะถ้าคนไหนเข้ามาดูแล้วนะครับต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับน้องๆอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์นั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าในเร็วๆนี้จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรหรือว่าตัวละครเอล็อกฟรีนะครับน้องๆพี่มีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับเนาะสำหรับเรื่องกิจกรรมนะครับน้องๆก็คือคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับก็ดูคลิปพี่จบนะครับเนาะถ้าคลิปพี่นะครับมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยนะครับบัตร Garena มูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอล็อก1ตัวนั่นเองนะครับน้องๆกิจกรรมก็ง่ายมากนะครับเพียงแต่น้องๆนะครับเข้ามาแล้วต้องกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็เท่านี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองหรือว่าแท็กเข้าไปในกลุ่ม Garena Free Fire อะไรก็ได้นั่นเองนะครับเนาะที่เป็นกลุ่มเกมเกี่ยวกับกิจกรรมของเรานะครับหรือว่ากลุ่มเกมที่เกี่ยวกับ Garena Free Fire นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็กิจกรรมก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาเป็น FC คนใหม่หรือว่า FC คนเก่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับน้องๆกันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับน้องๆก็คือเดี๋ยวพี่จะรายงานนะครับเนาะว่าสายฟรีจะได้อะไรแล้วก็สายเติมจะได้อะไรบ้างนะครับไปอยู่กับกิจกรรมตัวแรกเลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวแรกนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือจะมีกล่องสุ่มนะครับก็เป็นลุ้นเพชรนะครับน้องๆก็คือลุ้น diamond นะครับสูงสุดถึง 1,000 เพชรนะครับน้องๆก็คือ 999 เพชรเลยนะครับเนาะสำหรับกล่องตัวนี้นะครับก็จะมีให้เรามาสุ่มแล้วนะครับน้องๆก็คือในร้านค้านั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็อันต่อมานะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของซุดนะครับแล้วก็มีกล่องเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆที่จะอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มีกล่องสัตว์เลี้ยงตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆที่จะอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆสำหรับสัตว์เลี้ยงหรือว่าสำหรับกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับสายฟรีนะครับเตรียมรอได้เลยนะครับเพราะว่าอัปเดตครั้งนี้นะครับน้องๆมีของแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญหรือว่าที่แรเลยนะครับน้องๆที่อัปเดตเข้ามานะครับจะมีทางด้านของ skin รถเฟอร์รารี่นะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็น skin รถตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็คืออันแรกนะครับจะเป็นสีทองแบบนี้เลยนะครับหรือว่าเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็มีแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่อง skin รถนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็มีทางด้านของสีเขียวด้วยนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับ skin รถนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ ยังมีอีกนะครับน้องๆก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับน้องๆก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้เลยนะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับน้องพี่ก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่านั่นเองนะครับน้องๆก็คือเซิร์ฟต่างประเทศนะครับได้เข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็เป็นตัวนี้นะครับเนาะหรือว่า skin ของมันหรือเปล่านะครับเนาะพี่ว่าน่าจะเป็น skin ของมันนะครับน้องๆก็น่าจะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะครับเนาะสำหรับสวยขนาดนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่นะครับน้องๆก็คือสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับคือสุดแล้วนะครับน้องๆก็คือโคตรสวยกว่าสัตว์เลี้ยงที่ผ่านมานั่นเองนะครับเนาะสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวที่ผ่านมานะครับยังไม่สวยนะครับน้องๆก็คือสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าสวยจะจัดเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็น skin นะครับน้องๆแล้วก็ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะเป็นม้าสีฟ้านั่นเองนะครับเนาะพี่รีวิวไปแล้วนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็มีข่าวหลุดมานะครับน้องๆว่าจะเข้าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราใน patch หน้านั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ต้องการสัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็นนักสะสมสัตว์เลี้ยงนะครับก็รอได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าสัตว์เลี้ยงนะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นม้านั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือเป็นชุดสีเทพนั่นเองนะครับเนาะก็คือตัวแรกนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็จะเป็นมังกรโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นชุดสีฟ้านั่นเองนะครับน้องๆก็แยกให้เรานะครับถึง 5 ชิ้นส่วนเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่านักสะสมชุดนะครับแล้วก็อันที่2นะครับน้องๆก็เป็นชุดสีม่วงแบบนี้นะครับเนาะก็แยกให้เรานะครับถึง 5 ชิ้นส่วนเหมือนกันนะครับน้องๆก็ถือว่าแรจะจัดหรือว่าสวยจะจัดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อันที่3นะครับก็เป็นชุดผู้หญิงนะครับน้องๆก็เป็นตัวหงนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นชุดออกแนวไฟๆนะครับเนาะก็แบบว่าออร่านะครับจะเป็นไฟนะครับน้องๆแล้วก็ส่วนชุดนะครับจะเป็นสีแดงนะครับน้องๆก็แยกให้เรานะครับถึง 5 ชิ้นส่วนเหมือนกันนะครับน้องๆก็เป็นชุดใหม่เลยนะครับที่แรงจัดๆเลยนะครับส่วนเอฟเฟกต์นะครับน้องๆก็คือยังไม่รู้นะครับว่าเอฟเฟกต์จะเยอะแค่ไหนนะครับน้องๆก็คือตอนนี้นะครับมันอยู่ในเซิร์ฟทดลองอยู่นะครับเนาะถ้าเข้าเซิร์ฟจริงนะครับอาจจะมีเอฟเฟกต์เข้ามาเพิ่มเล็กน้อยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าแต่ละชุดที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆมีแต่ชุด rare ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะแล้วก็นักสะสมนะครับก็รอได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ชุดตัวนี้นะครับจะมาแจกฟรีนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ต้องการชุด rare ๆหรือว่าชุดกวนๆนะครับแจกฟรีนะครับน้องๆก็คือชุดตัวนี้นะครับมีข่าวหลุดมานะครับน้องๆว่าจะแจกฟรีด้วยนะครับเนาะสำหรับชุดปลาฉลามตัวนี้นะครับน้องๆก็น่ารักกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับแต่ก็มีข้อเสียนะครับน้องๆส่วนข้อเสียของมันนะครับก็ตัวใหญ่เกินไปนะครับที่จะไปเล่น rank ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็เป็นชุดตัวใหม่นะครับเนาะเดือนหน้านะครับน้องๆก็เป็นเดือนแห่งชุดเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับน้องๆก็มีชุดแบบนี้เลยนะครับก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็ยังมีชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นชุดแบบว่าใครที่เล่นตัวละครผู้หญิงนะครับก็สามารถมาสุ่มได้นะครับส่วนออร่าก็มีเล็กน้อยนะครับเนาะก็มีแบบว่าออร่าสีแดงนะครับตรงข้างหลังนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็แยกให้เรานะครับถึง 5 ชิ้นส่วนเลยนะครับเนาะสำหรับชุดแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ชุดแบบนี้นะครับผู้ชายก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับน้องๆเพราะว่าผู้ชายนะครับก็เข้ามาแพ็คคู่กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็คือ มีทั้งชุดผู้หญิงนะครับเนาะแล้วก็มีทั้งชุดผู้ชายนะครับที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกันเลยนะครับน้องๆก็เป็นชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับที่คู่กันมาเลยนะครับเนาะส่วนเข้าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับน้องๆจะเป็นแบบไหนนะครับก็มาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับเนาะว่าจะเอามาแจกฟรีหรือเปล่านะครับน้องๆหรือว่าจะเอามาให้สุ่มหรือเปล่านั่นเองนะครับนี่เลยนะครับน้องๆสำหรับชุดผู้ชายก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับชุดผู้ชายนะครับน้องๆก็คือแยกให้เรานะครับถึง5ชิ้นส่วนนะครับก็มีส่วนตัวกางเกงแล้วก็ส่วนรองเท้านะครับน้องๆแล้วก็ส่วนใบหน้าแล้วก็ส่วนหัวนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ส่วนออร่านะครับก็คล้ายๆผู้หญิงเลยนะครับน้องๆก็คือมีออร่าสีแดงข้างหลังนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าต้องการชุดผู้ชายแบบนี้นะครับน้องๆก็รอได้เลยนะครับเนาะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนั่นเองนะครับเนาะสำหรับชุดแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าสวยจัดๆหรือว่าเท่จัดๆเลยนะครับส่วนพี่นะครับชอบทรงผมมากๆเลยนะครับส่วนคนไหนนะครับที่ชอบแบบไหนบ้างนะครับก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับแล้วก็มีทางด้านของท่าทางซอมบี้นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือเป็นท่าทางแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะมันเข้าไทยมาวันไหนนะครับน้องๆก็คือมีคนเอาไปทำกันเกรียนแน่นอนนะครับเนาะสำหรับท่าทางแบบนี้นะครับน้องๆก็น่าจะรู้กันนะครับเนาะว่าจะไปทำอะไรนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกท่าทางหนึ่งนะครับที่กวนตีนมากๆเลยนะครับน้องๆเราก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับเนาะพี่ว่าเข้าไทยนะครับน้องๆก็คืออาจจะแจกฟรีก็ได้นะครับโอกาสแจกฟรีก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็โอกาสให้สุ่มนะครับก็มีเยอะเหมือนกันนะครับน้องๆสำหรับท่าทางแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นท่าทางของซอมบี้ตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือยังเหลืออีกนะครับน้องๆก็คือมันจะมีสเปรย์นั่นเองนะครับเนาะก็คือสเปรย์เกี่ยวกับกิจกรรมข้างหน้านะครับน้องๆก็คือกิจกรรมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับเนาะทาง GM ก็ได้รายงานมาแล้วนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้เข้ามาแน่นอนนั่นเองนะครับเนาะก็4จตุรเทพนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนสเปรย์ก็แบบนี้เลยนะครับเราสามารถไปสีบได้ตาม map เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบไม่ชอบบ้างนะครับน้องๆก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับส่วนคนไหนนะครับที่ชอบแบบไหนบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์บอกพี่ได้นั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกหลายกิจกรรมเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องกิจกรรมนะครับสายฟรีพี่บอกเลยนะครับว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับน้องๆก็คือจะมีของฟรีมาแจกเยอะมากนะครับพี่ใบ้ให้แค่นี้ก่อนนะครับน้องๆแล้วก็สายเติมนะครับก็เติมเพชรรอได้เลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับก็ต้องได้ใช้เพชรนะครับเยอะมากนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าต้องการใช้เพชรหรือว่าต้องการอยากได้กิจกรรมข้างหน้านั่นเองนะครับน้องต้องเติมเพชรไว้แต่เดี๋ยวนี้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าข้างหน้านะครับได้ใช้เพชรแน่นอนนั่นเองนะครับเนาะกับกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับพี่บอกเลยนะครับชุดนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ skin ปืนก็มีเยอะแยะมากมายนะครับยังไม่รวมนะครับน้องๆก็คืออาวุธใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับเนาะแล้วก็ตัวละครใหม่นะครับที่จะโดน nerf ขึ้นนั่นเองนะครับน้องๆไม่ใช่โดน nerf นะครับน้องๆก็คือโดน buff ขึ้นนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวโดน nerf นะครับก็มีนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับน้องๆว่าวงซุปนะครับหรือว่าการหัวใจใน map นะครับจะออกหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเอาออกหรือเปล่านั่นเองนะครับเนาะ ก็มารอลุ้นได้เลยนะครับน้องๆส่วนพี่นะครับอยากให้เอาออกมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าดัน rank นะครับมันยากมากนะครับช่วงนี้นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ดัน rank นะครับยากเหมือนพี่หรือเปล่านะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้นะครับแต้มพี่นะครับก็อยู่ที่ 3,300นะครับแต่ละปีนะครับน้องๆหรือว่าแต่ละเดือนนะครับที่พี่ดันนะครับก็ตกอยู่ที่ 4,000 หรือว่า 5,000นะครับน้องๆแต่เดือนนี้นะครับพี่ยังอยู่ 3,300 อยู่เลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าเดือนนี้ดันยากมากนะครับเนาะตั้งแต่มีการหัวใจเข้ามานั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า ดันได้ถึงไหนแล้วนะครับก็มาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมยังมีนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับกลับมาคอมเมนต์นะครับน้องๆเพราะว่าทุกคอมเมนต์นะครับจะมีสิทธิ์ลุ้นรับตัวละครเอล็อก1ตัวแล้วก็เพชร510เพชรนั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าในเร็วๆนี้จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้กิจกรรมจากพี่หรือว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับก็ทำตามกติกาด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่ใช่ว่าอยากได้เพชรแต่ไม่กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆอันนี้ก็ไม่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปก็น่าจะจบประมาณนี้แล้วนะครับน้องๆก็คือพี่มารายงานกิจกรรมด้วยแล้วก็มาบอกด้วยนะครับเนาะว่าสายฟรีได้อะไรด้วยแล้วก็สายเติมได้อะไรด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย